ขณะนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
จะไปดูซากุระที่โรงกษา
ทำไมคิวดูรีบถ่ายจริง
อ๋อขอเชิญพบกับ
พิธีกร
สาว
สุดง่วงนอนสำหรับวันนี้ค่ะ
ชื่อ
พลอยค่ะ
อีกป้ายหน้าป้ายเดียว
<laughs>
Temmabashi อีกป้ายเดียว ป้ายหน้า ไปไหนอะ มันบอกว่าเดิน
สุดท้ายเราก็เดินขึ้นบันไดกันใช่ไหมคะ เพราะว่า
ไปกันเลย เพราะว่าอีวันเปลี่ยนใจในวินาทีกินค่ะ เขาก็ใส่
กำลังจะเดินไปเพื่อที่จะไป
ดูซากุระ แต่ก่อนอื่นไปกินแมคโดนัลด์ก่อน
มัน
มื้อกลางวันของวันแรกกินอะไรกันครับ
แมคโดนัลล์ค่ะ
เอาเบอร์อะไรอ่ะ หยิบ ไม่หนีบเลยไม่หนีบไปด้วยนะไม่หนีบ
นี่เอาเลยอีวันแมงกี้
พอไม่มีกระดาษ
ที่ซื้อเพราะมันเป็น number one ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ไม่รู้อะไรอ่ะพลอยมา
ราคา205เยน
205 เยน
ว้าว
ส่วนก้อนนี้ใหญ่ดี
อันนี้ไหมนี่พลอยพลอยพลอยนี่ชิ้นใหญ่ดี อันนี้ชิ้นใหญ่ดี
ซื้อเพราะว่ามันมีป้าย
ป้ายบอก
number 3
ไปเปี๊ยะ
อ้าวพี่
นมเปี๊ยะพลอย
ไหนอะไรคะ อะไรไหมคะ
เหมือนขนมเปี๊ยะ
เออขนมเปี๊ยะค่ะ
เทศกาลขนมเหรอคะ
ไม่ต้องกินนะ ไม่ต้องคืน เลยนะ
แบบลิ้นอ่ะมันร้อนอ่ะเค็มอ่ะ
ไม่แล้วมันเค็มมาก
มันคืออะไรคะตกลง
ชาไม่มีน้ำชา
นี่แม่น้ำอะไรคะตกลงreporter แม่น้ำอะไรรู้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
มันมีป้ายอยู่คุณไม่ดูเหรอคะ
อ้าวเหรอ
โอกีว่าอะไรสักอย่าง
วันนี้ผู้คนเขาไปไหนกันครับเนี่ย
เดินไปชมซากุระค่ะ
วันที่เปิดวันแรก
โอ้จริงอ่ะ
เขาจะเปิด 11 ถึง 17 ที่โรงกษาเปิดฟรีไม่เสียตังค์ มาเราเที่ยวงานวัดด้วยจะมีขายของเหมือนงานวัดไง
น้ำหวานก็ประมาณกระป๋องละ150 เยนนะครับ
เพราะว่าอะไรเท่าไหร่อ่ะ
30 กว่าบาท
เจลาโต้ลาเต้ด้วย
อันนี้คืออะไรกีวีภาษากีกี
นี่คืออะไรอ่ะ
น้ำผลไม้ถูกกว่าเนอะแค่82เอง
อ๋อเออจริงด้วย
อันนี้นมมาไหม
อานมอานมอานม
ไม้ละ100 เหรียญ ขณะนี้เรากำลังมาเดินงานวัด ริมแม่น้ำ
มันเค็มเดี๋ยวไปใส่ปลาไง ดูก็เป็นคนนี้ป่ะเนี่ย โรยแล้วโรย ซากุระโรยแล้ว
ประสบการณ์ในการกินของข้างทางนะคะ เริ่มจาก
ได้ต้นซากุระ
อะไรก็ไม่รู้
หมูปิ้งนะคะ
ไม้ละ108 เยน
อ่ะ ลองกินดู
เป็นอย่างไร
อ่ะถือแล้วก็ถือเลย
อร่อยไหมคะ
เหมือนอะไร
เหมือนขนมจีบอ่ะ
เหรอ
ขนมจีบเหรอคะ
โอ้ขนมจีบก็ชอบสิ
อืม แล้วคนเดี๋ยวพลอยถ่ายให้อ๋อมือพลอยเปื้อน นี่หนึ่ง
ฉันไม่เอาไอ้นั่นทิ้งหมดเลยไอ้
มันเป็นเหมือนไก่ย่างไหมคะ
นั่น อืมใช่
เหนียวมากเลยไหมคะ
ไม่เหนียวอ่ะพลอยเอาชิ้นหนึ่ง
ที่นี่ชอบอะไรก็ละลายเมื่อกี้กินนะก็ละลายในปาก
เอาก็ชอบกินหมูนี่ต้องละลายในปาก
เออ เมื่อกี้ละลายเลยยังไม่ทันอะไรเลยละลายแล้ว
ทุกคนต้องตัดแบบเหมือนตัดก่อนอ่ะ เหมือนไก่ธรรมดา
ละลายในปากไหม
<laughs>
มันไม่ละลายแต่มันเค็ม
เค็มเหรอ
ของ number 3นะคะอันนี้ของ number 3 ดู
ของร้าน
ของร้าน อะไรไม่รู้
โอมา
เอ้านมแก่ไงอ่ะ
มี เหมือนกับไอ้นี่อ่ะเหมือนกับขนมปังใส่ครีมอ่ะ
ฉีกอะเหรอ ทำไงวะ
เหมือนขนมปัง ใส่เนย เนยใส่เนย
อ้าวเหรอจริงอ่ะนึกว่ามันจะมีไส้นะ
ก็มีไส้ไง soft cream ไง
อันนี้เท่าไหร่นะ100 200 เยน200 เยนใช่ป่ะ
สองอันเนี่ย200 เยน
ไม่ใช่ขนมปังเนี้ย
อร่อยไหมอันเนี้ย
ไม่อร่อย
บอกแล้วว่ามันอ่ะไม่อร่อยนม
เมจิรสสตรอเบอรี่นะคะ
เป็นไงคะรสสตรอเบอรี่
มันก็เหมือนโปรโมทรสสตรอเบอรี่อ่ะ ขนมปังชิ้นชนิดใหม่ฉันจะกินแล้ว
อันนี้คือ number อันนี้ไม่มี
ทู
number
ไม่มี number อันนี้ไม่มี
อ๋อไง
number เป็นแนะนำ
ของใครเป็นแนะนำแนะนำ
โอ้โอ
นี่นะคะแล้วก็ดึง
มันทำไมมันเหนียวเหนียวอ่ะ
ให้มันยาว
ขนมปังต้องเหนียว
มันเหนียวเกินไปนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว เนี่ยอร่อย
อร่อยไม่อร่อย
ต้องของอย่างนี้
อืม <laughs>
อร่อย ข้น นะ
มันก็เหมือนนมจืดอ่ะ
ก็เหมือนนมจืดแต่มันข้นกว่าที่บ้านมันไม่ข้นที่บ้านมันจะเป็นเหมือนนมใส่
อืม
ไอ้ผงนมผงอะ นมโคนบวกนมผงแต่นี่คือนม
อันเนี้ยอ่ะ204 เยนยังไม่บวกแบบ8%
เป็น number one ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ number one ค่ะแต่ข้างในเป็นอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าข้างในมีไส้เป็นขนมปังทอดนะคะ นี่พอต้องเป็น reporter อย่างนี้นี่คือเหมือนขนมปังทอดนะคะดูปีกข้างในนะคะ มันจะเหมือนกับ แกงกะหรี่หรือเปล่า
โอ้น่ากินมากเลย
ว้าว โอ้งั้นสมควรเป็น number one จริงลุงนี้นะเชื่อไอ้ number ของมันดีกว่า
ถ้าอร่อยจริงเดี๋ยวเราต้องไปกิน number two นะ
เออ number two คืออันไหนมันยังไม่เห็นเลย
number two มันเป็นเหมือนกับซาลาเปาไส้ซากุระ อร่อยไหม
ไส้
อ๋อรู้แล้วล่ะ
แกงกะหรี่อะไรดี
อันนี้มันอร่อยแต่ว่าเราไปกินตอนเย็นตอนมันเย็นแล้วมันต้องกินร้อนๆ
เออ
อร่อยอ่ะ
แกงกะหรี่
อร่อยอ่ะ
อืม อร่อยมากอร่อย
อ่ะเดี๋ยวให้
ไม่เป็นไร
ขนมปังนุ่ม แกงกะหรี่ข้างในมันก็ข้นอร่อย
กรอบนอกนุ่มใน
แล้วกรอบข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
อืมอร่อยมากกรอบ
ละลายในปากอีกแล้ว
ไปเลยครับ
ต่อมาคือทูน่าตั้งแต่เมื่อคืนจากมาเลเซียแอร์ไลน์ไป
มาเลเซียแอร์ไลน์
ใครจะเป็นผู้รับประทานนะครับ
พลอยต้องควรกินเพราะพลอยไม่ได้นั่งมาเลเซียแอร์ไลน์
อร่อยไหมอ่ะ
เดี๋ยวเยลองชิมเลยเพราะว่าอิ่มจะไปกินเบอร์เกอร์
มันอิ่มแล้วมันง่วงนอน
ไปกินเบอร์เกอร์มันมาก่อนนั้น
ไปกินเบอร์เกอร์พลอยไปแวะกินเบอร์เกอร์ด้วยเงินริงกิตที่มีตั้งแต่20 ปีที่แล้ว
แล้วพนักงานรับเงินเสร็จแล้วมองแล้วมองอีกค่ะ
มองแล้วมองอีกมองแบงก์ก็พอ
อันนี้เป็นพิซซ่าญี่ปุ่น
ก็ใช่ไง150เอง
150พิซซ่าญี่ปุ่น
ดีที่กินเพราะว่าเขาไม่ให้เอาของเข้าไปข้างใน เราก็เลยต้องจะ
พลอยชวนชิม
อืมอร่อยเข้มข้นดีนะ
รอ
อืม
เดี๋ยวค่ะออกไปซื้อต่อ
เอาแล้ว
อืมแต่ว่ามันก็เค็มอ่ะ
เอาไปอย่างอื่น
มันเหมือนกับเค็มนิดๆอ่ะ
บ้านนี้เมืองนี้ชอบเค็มว่ะ กับไม่เค็มก็หวานหวาน
เค็มอ่ะ